สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ มือนี้นะฮะวันนี้ จะนึ่ง นี่ครับมันมันเทศนะ
ยกมือไหว้ด้วย
บ้านเฮาเอิญมันแก้วอ่ะยกมือไหว้ด้วยว่าซันคนละเทศครับ อันนี้คือมันแก้วบ้านเฮาเอิญมันแก้ว ทางภาคกลางเขาเรียกว่ามันเทศนะครับ วันนี้จะนึ่งนะฮะด้วยการนึ่งกับ ซึ้ง
ซึ่งบ่แม่นให้
โอ้ซึ่งนะครับนึ่งซึ่งนึ่งใส่ซึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแล้วก็มาให้ดูนะครับเราไม่ได้ชิมให้ดูด้วยว่านึ่งมันแก้วหรือว่านึ่ง มันเทศเนี่ยมันจะหอมอร่อยขนาดไหนอันนี้ผมซื้อมาในราคายี่สิบบาทนะครับซื้อมาในราคายี่สิบบาท นะครับแล้วก็ มันเป็นมันสีเหลืองมาสั้นผมซื้อกับน้องคนที่รู้จักกันนะครับผมก็ถ่ายคลิปหยอกล้อน้องอยู่นะครับนี่ก็คือ มันเทศมาเอาฝาหม้อมาปิดให้เนี่ย นะเดี๋ยวจะทำการ มาบัดนี้ก็ รอเวลานะครับให้มันแก้ว สุกซะก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูเด้อนะครับ มาเช็คสิถึงไหนแล้วเธอ
อืม
ขึ้นยังขึ้นยัง
ไม่รู้อะ
ขึ้นยังขึ้นยังตอนนี้ขึ้นแล้วตอนนี้ขึ้นแล้วเนี่ย
จะขึ้นไปไหน
ไม่ใช่ไอ้นั้นมันขึ้นยังมันขึ้นซึ้งยัง
เออ
มันขึ้นยัง
อื
อู้เริ่มควันตวดตวดแล้ว
ม
เปิดไฟให้เปิดไฟให้เห็นเนี่ยเริ่มนิ่มแล้วบัวเฮ้ยนิ่มนิ่มแล้วนะ
กำลังกำลัง ยังด้านในยังกรอบ
เริ่มเริ่มแล้ว ยังในแบบนุ่มนิ่มแล้วบ่มันนึ่งแป๊บเดียวเด้อนึ่งมันอ่ะมันไม่ได้นึ่งนานนะครับนึ่งแป๊บเดียว อือหือ ว้าว กลิ่นอายความหอม ตลบอบอวนเย้ายวนเหลือเกินเอาปิดฝาไว้ซะก่อนเดี๋ยวจะว่ากันอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ตอนนี้น่าจะ คิดว่าน่าจะสุกแล้วครับเดี๋ยวมาดู โซ่หอน หอนตัว ก็เตาลึก็เตาลึเหมือนว่า อ้าว อือโอ้ อือ
เหงื่อแตกแล้ว
หอมแตกและสะและได้แล้วนี่
อืม
ขอขอขอชิมก่อน อืม
กินออกจากหม้อร้อนๆอืมดาดลิ้นกันไม่รู้ไป
ได้แล้ว
สดๆจากหม้อ
แซ่บดีเลย
ร้อนๆลวกลิ้น
เออควันตุดตวด
ตามต่อไป เพื่อคอนเทนต์
ลิ้นโป้งเลยเพื่อคอนเทนต์ และและโปร่งอยู่เบอุ้ย เออ
ห้าบาทสิบบาทจนลิ้นพอง แว่นเพิ่นก็ได้
อืมทำไมล่ะ
กระจกใสขนาดเนาะ
อืม โอ้
อ้าวบ่มีกระจกตัวนี้
บ่มีกระจก ใส่ยังว่า โอ้โหเธอหอดเธอกระจกตาเธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เออมันมองมาเห็นชาติก็ว่ามีกระจกก็ลองเห็นว่ามันใสแท้ปะ
อืมตายเลย รุ่นใสพิเศษอืมแซ่บอยู่นะ ว้าเดี๋ยวจังหน่อยก็ขึ้นได้แล้ว หอมแล้วครับหอมหอมเลย แหมเราจะให้ลองชิมเนี่ยจังหน่อย
บ่ได้
ไม่เอาอ่ะ
เออออกจากหม้อไว้โอ้ย
อืม อือ ดูดิเธอครับ ตักใส่จาน
โอ้ นี่แหละ
พอควันตุดตวดควันตุดตวดกลิ่น ควัน หอมหอม หอมอ่ะอ่ะเก็บ จนบ่เห็นจนบ่เห็นหน้าจอ อืม อืม หอนหอน
หอมอ่ะ
หอม
มันเมื่อกี้ควันมันไปทางโน้นไงไม่มาทางนี้
อืมแมน
เออ
อ่ะพอแล้ว บาท ยี่สิบบาทเบอร์ยี่สิบบาท
ยังมีอีกนะ
นี่นี่นี่
ยี่สิบบาทอ่ะ
ในถุงนี่ก็ยังเหลือ
ยังยังไม่หมดนะในถุง
ป๊าด <laughs> มันอันเล็กเนี่ยไม่ได้ขาย
เออ
ถ้าหัวใหญ่ๆนะแบบอ้าวหอม ถ้าหัวแบบใหญ่ๆแบบรุ่นเนี้ยเอาไปเผาอ่ะมันจะหอมแบบแซ่บกว่านี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้มาเดี๋ยวจะเผารอบหน้าสิเผาแต่ว่ารอบนี้เอาไปนึ่งก่อนเด้อ
เรานี้เรานึ่งก่อน
อืมไปเอาไปให้พ่อ
โอ
แซ่บแซ่บแซ่บ้แซ่บ หอมด้วยหอมอบอวน เออโอเค
โอ้
ไปคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
หอมจะหอมดีนะ หอมมันเนี่ย อ่ะไปเอาไปให้ปูด้วย
โอเค
ร้อนร้อนร้อนระวังร่วงนะ
ร้อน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 เอาไปให้ปูนะคะนะ เออให้ปูให้ย่า
แอบซอยหน่อยเดียว
ไป ส่วนเราก็ ประมาณนี้จ้า